ทำเอาแฟนๆถึงกับกรี๊ดกราดกันสนั่นโซเชียลเลยจริงๆค่ะ เมื่อนักธุรกิจหนุ่มอย่างวิลชวิณเจียรวนนท์หนุ่มคนสนิทของนางเอกสาวซุปตาเบลล่าราณีแคมเปญเนี่ยออกมาโพสต์รูปคู่รูปแรกผ่านทาง IG ส่วนตัวหลังจากที่สาวเบลล่านะคะ เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มวิลนั่นเอง บอกเลยว่าเป็นรูปคู่ในกระจกค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ยไปเดินเล่นในทริปนิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกานั่นเอง งานนี้นะคะสาวเบลล่าเนี่ยได้พูดถึงโมเมนต์นี้บอกว่าหนุ่มวิลก็ลงตามบรรยากาศ เป็นรูปที่น่ารักดีก็เลยขอลง เป็นบรรยากาศเดินเล่นกันเบลไม่ได้อะไร ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะลงเมื่อไหร่ จริงๆเนี่ยวันนั้นก็เซอร์ไพรส์พร้อมๆกับทุกคนส่วนความรักตอนนี้นะคะ เรียกว่าแฮปปี้หนักมาก แม้จะยังไม่ใช้คำว่าแฟน และก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนักขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าหนุ่มวิลเนี่ยได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักอวยพรวันเกิดให้กับน้องหมาค่ะ ผ่านทาง IG ส่วนตัว งานนี้เนี่ยนอกจากแฟนๆจะเข้ามาร่วมอวยพรน้องกะทิแล้ว ก็ยังเข้ามาชื่นชมความอบอุ่น ความเป็นเต้าไมโครเวฟของหนุ่มวิลแล้วก็ครอบครัวนะคะ แต่ก็มีหลายๆ คนเนี่ยบอกเลยว่าหลุดโฟกัสกันไปหน่อยกับเงาในกระจกแล้วก็คนถ่ายคลิปนี้ โดยก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยค่ะ บางก็บอกว่าเงาในกระจกเนี่ยชัดเกินไปนะ ส่วนเราโฟกัสคนถ่ายในกระจกค่ะ อัปเดตลงคลิปบ่อยๆนะคะ จะเข้ามาส่องทุกวันอยากเห็นรูปคู่ ขนาดถ่ายกับน้องหมายังน่ารักอ่อนโยนเลยพี่หมื่น อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะคะ ที่แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ใน IG ของหนุ่มวิลกันค่ะ หลังจากที่แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันแบบเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ พอเราไปสังเกตดูเนี่ยบอกเลยว่าหนุ่มวิลเนี่ยน่าจะเข้ามาอ่านคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาแบบรัวๆ โดยเจ้าตัวนะคะได้มีการเข้าไปกดถูกใจให้กับหลายๆคอมเมนต์ แน่นอนว่าคนแรกเลยก็คือแม่นายเบลล่าค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ครั้งแรกใน IG ของหนุ่มวิลนะคะ บอก Happy Birthday น้องกะทินั่นเอง นอกจากนี้ค่ะเราจะพาไปดูคอมเมนต์ที่หนุ่มวิลนั้นได้มีการกดไลค์รัวๆเลยนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าตามมาจากเพจทำไมทุกคนถึงคิดว่าเงาในกระจกเป็นเบลล่าผมดูยังไงก็ไม่ใช่นะครับ เข้ามาดูแล้วยังไงก็ HBD น้องกะทิครับ อีกคอมเมนต์นะคะบอกว่าน้องกะทิเป็นขวัญใจของครอบครัว Happy Birthday นะคะ น้องกะทิทำหน้างงๆ น่ารักมาก คนในกระจกก็น่ารัก บางคนที่เข้ามาบอกว่าซูมคนถ่ายคลิปค่ะ อันนี้หนุ่มวิลนะคะ ก็เข้าไปกดไลค์ให้กับเมนต์นี้เหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์ค่ะ บางคนบอกว่าคุณชวิณ น่ารักอบอุ่นละมุนละไมเหมาะสมคู่ควรกับเบลที่สุด น่ารักมากๆ ครอบครัวพี่หมื่นเขาอบอุ่นน่ารักจัง รอคลิปต่อไปค่ะคุณวิล นอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่ากะทิทำหน้างงๆ นุชทำไรอะฮะ เจ้านายผมกับโหมดมุ้งมิ้งมีความสุขแข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ น่ารักจัง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีคอมเมนต์ต่อไปที่บอกว่ารอคลิปถัดไปนะคะ คุณวิล และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ที่หนุ่มวิลชวิณของเราเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดถูกใจแบบรัวๆนั่นเองละค่ะ